สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านคืนวันศุกร์นะคะ วันนี้ 14 กรกฎาคม 2566 ติดตามรายการกับดิฉันทิคำพรอยู่กำเนิดค่ะ วันศุกร์แบบนี้ปรากฏว่าตลาดหุ้นไทยของเราวันนี้ปิดได้ในแดนบวกอย่างแข็งแกร่งนะคะ บวกขึ้นมา 23 จุดค่ะ แรงซื้อมาจาก Big Cap นะคะ ทั้งพลังงานธนาคารแล้วก็การสื่อสาร ซึ่งนักลงทุนเองก็คงต้องรอเรื่องของการเมืองในประเทศกันต่อไป ลุ้นโหวตนายกคน ต่อไปในครั้งที่2นะคะในสัปดาห์หน้า ขณะที่ปัจจัยจากต่างประเทศเองก็ค่อนข้างคลายกังวลจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดพอดูจากตัวเลขแล้วก็ดัชนีจากทางสหรัฐนะไม่ว่าจะเป็น CPI หรือว่า PPI ที่ชะลอตัวลงไปค่ะ แต่ว่าพูดถึงปัจจัยต่างประเทศมีหลายประเด็นที่ต้องจับตากัน เรื่องหนึ่งที่หลายคนคงต้องให้ความสนใจคือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งสหรัฐแล้วก็จีนจะเป็นอย่างไรต่อไป ซึ่งล่าสุดเองสหรัฐดูเหมือนว่าจะเดินหน้านะคะ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตรในหลากหลายชาติด้วยกัน ล่าสุดเป้าหมายก็คืออินเดียแล้วก็เวียดนามค่ะ โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนะคะ นางเจเน็ตเยลเลนเตรียมเดินทางเยือนอินเดียและเวียดนามในสัปดาห์หน้านี้แล้วค่ะ เพื่อหาทางกระชับความสัมพันธ์กับทั้งสองประเทศคู่ค้าที่มีความสัมพันธ์กับสหรัฐมากขึ้นเรื่อยๆ และจะส่งเสริมการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจผ่านห่วงโซ่อุปทานที่หลากหลายนะคะ โดยข้อมูลระบุว่านางเยลเลนนั้นจะเดินทางไปยังเมืองกันตินากา หรือคานทีนครของอินเดียเป็นที่แรกนะคะ เพื่อที่จะไปเข้าร่วมประชุมกับรัฐมนตรีคลัง และผู้นำธนาคารกลางของกลุ่ม G20 โดยนางเยลเลนค่ะ จะผลักดันให้มีการปฏิรูปสถาบันสินเชื่อทั่วโลก เพื่อขยายขนาดและขอบเขตอำนาจในการดำเนินงาน และเพื่อเจรจาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการผ่อนคลายภาระหนี้สำหรับประเทศที่ยากจนค่ะ จากนั้นก็ จะมุ่งหน้าต่อไปยังเวียดนามนะคะ ซึ่งทางเจเน็ตเยลเลนจะได้พบปะกับเจ้าที่อาวุโสของรัฐบาล และนักธุรกิจเอกชนด้วยค่ะ การเดินทางไปยังประเทศทั้งสองนั้น ถือว่าสอดคล้องกับโครงการริเริ่ม Friendshoring ของนางเยลเลนนะคะ คือโครงการนี้นะคะเขาเป็นแนวคิดที่บอกว่าสหรัฐนั้นควรส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการค้ากับพันธมิตรที่ไว้วางใจ เพื่อที่จะสนับสนุนด้านห่วงโซ่อุปทานของโลก ลดการพึ่งพาองค์ประกอบทางเศรษฐกิจที่สำคัญจากประเทศเพียงแค่ไม่กี่แห่ง และปกป้องเศรษฐกิจจากความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองค่ะ ในขณะที่เราได้เห็นว่าสหรัฐเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับนานาชาตินะคะ คนก็ยังคงจับตาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเองด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะ คนก็พุ่งเป้าไปที่การเผชิญหน้ากันอีกครั้ง ระหว่างบลิงเคนกับหวังอี้นะคะสหรัฐกับจีนเจอกันอีกครั้งในเวลาไม่ถึง 2 เดือนค่ะ ซึ่งรอบล่าสุดที่เจอกันครั้งนี้ คนมองว่าจะมีความหมางใจกันหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวระบุนะคะว่าแฮกเกอร์ของจีนเนี่ยเจาะระบบอีเมลของทางสหรัฐค่ะ โดยนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะได้ไปพบปะกับนายหวังอี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศของจีนในกรุงจาการ์ตาซึ่งการเจอกันครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นครั้งที่2ในเวลาไม่ถึง2เดือนค่ะซึ่งแม้ว่าความสัมพันธ์จะสั่นคลอนจากการมีข้อกล่าวหานะคะที่บอกว่าแฮกเกอร์ของจีนเนี่ยไปเจาะเข้าบัญชีอีเมลของเจ้าที่สหรัฐนะคะแต่ว่าทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเองก็ปฏิเสธที่จะระบุว่านายบลิงเคนได้หารือโดยตรงกับนายหวังอี้หรือไม่เรื่องของแฮกเกอร์จีนที่เจาะบัญชีอีเมลของกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์รวมถึงของนางจีน่าไรมอนโดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐค่ะขณะที่บริษัท Microsoft เองก็ระบุนะคะว่าการแฮ็กข้อมูลล่าสุดดำเนินการโดยแฮกเกอร์ที่อยู่ในจีนแต่จีนเองก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวค่ะโดยทั้งสองฝ่ายไม่ได้กล่าวถึงการแฮ็กที่ถูกกล่าวหาอย่างเฉพาะเจาะจงซึ่งบ่งชี้ว่ารัฐบาลทั้งสองกำลังมองหาวิธีสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยแม้ว่าพวกเขารู้สึกไม่พอใจก็ตามโดยทางสหรัฐระบุนะคะว่าการเจรจาเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาและสร้างสรรค์ขณะที่จีนตำหนิสหรัฐที่ควบคุมและขัดขวางการพัฒนาทางเศรษฐกิจการค้าและเทคโนโลยีของจีนค่ะ ทั้งนี้นายแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศนั้นอธิบายนะคะว่าการประชุมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามอย่างต่อเนื่องในการรักษาช่องทางการสื่อสารแบบเปิดเพื่อชี้แจงถึงผลประโยชน์ของสหรัฐในหลายประเด็นและเพื่อจัดการกับการแข่งขันอย่างมีความรับผิดชอบค่ะพูดถึงจีนแล้วนะคะสิ่งที่ออกมาในช่วงนี้คือตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการคาดหวังว่าหลังจากผ่านพ้นยุคโควิดจีนน่าจะพุ่งแรงก็ตามและล่าสุดมาถึง IMF เองบอกว่าเตรียมที่จะปรับแล้วก็ทบทวนคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจจีนแล้วนะคะหลังจากที่การลงทุนและการส่งออกค่อนข้างจะชะลอตัวค่ะกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF นะคะระบุว่าเศรษฐกิจจีนกำลังชะลอตัวลงเนื่องจากการลงทุนในภาคเอกชนอ่อนแอลงค่ะขณะที่การส่งออกชะลอตัวและอุปสงค์ภายในประเทศลดลงหลังจากที่เศรษฐกิจจีนทำผลงานได้แข็งแกร่งในไตรมาสหนึ่งภายหลังจากที่รัฐบาลจีนประกาศยกเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์และมีการเปิดประเทศ ทางด้านของนางจูลี่โคแซกโฆษกของ IMF นะคะบอกว่าจีนเป็นหนึ่งในประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตในอัตราที่ชะลอลงซึ่งมุมมองล่าสุดนี้สอดคล้องกับที่คาดการไว้เมื่อเดือนเมษายนและ IMF เองก็กำลังจับตาดูภาวะเงินเฟ้อของจีนที่ชะลอตัวลงในขณะนี้ค่ะ ขณะที่สำนักงานศุลกากรจีนหรือว่า GAC รายงานเมื่อวานนี้นะคะบอกว่ายอดส่งออกของจีนเดือนมิถุนายนนั้นร่วงลงไป 12.4% เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าย่ำแย่กว่าเดือนพฤษภาคมที่ก่อนหน้านั้นปรับตัวลงไป 7.5% แล้วตัวเลขนี้เองก็รุนแรงกว่าที่นักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของรอยเตอร์คาดเอาไว้ว่าจะลงไปที่ 9.5% ค่ะ การส่งออกของจีนได้รับผลกระทบนะคะจากภาวะชะลอตัวของอุปสงค์ทั่วโลกและยิ่งทำให้ตลาดนั้นวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจจีนซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกเลยค่ะทางนี้อย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชม IMF นั้นบอกว่าจะทำการทบทวนตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจของจีนในรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะคะหรือว่า World Economic Outlook ซึ่ง IMF นั้นจะเผยแพร่ในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ค่ะจากจีนจากภาพรวมทั่วโลกกลับมาดูใกล้บ้านเราบ้างนะคะพูดถึงสิงคโปร์นั่นเองต้องเรียกว่าฉิวเฉียดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรล่าสุดการกลับมาเติบโตในไตรมาสที่ 2 ของสิงคโปร์ทำให้สิงคโปร์นั้นฉิวเฉียดเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิคค่ะ กระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของสิงคโปร์เปิดเผยนะคะว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์สามารถหลีกเลี่ยงภาวะถดถอยทางเทคนิคได้อย่างฉิวเฉียดค่ะหลังจากที่เศรษฐกิจขยายตัวขึ้นเล็กน้อยในไตรมาสที่ 2 ประจำปี 2566 โดยเศรษฐกิจสิงคโปร์นะคะยังคงเผชิญกับแรงกดดันเนื่องจากอุปสงค์ในตลาดโลกอ่อนแอลงและการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจจีนเป็นปัจจัยฉุดการค้าให้อ่อนแอลงมาด้วยนะคะโดยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาของสิงคโปร์ขยายตัวอยู่ที่ 0.3% เมื่อเทียบเป็นรายไตรมาสหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะหดตัวลงไป 0.4% ในไตรมาสที่ 1 และสอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของรอยเตอร์คาดว่า GDP ไตรมาสที่ 2 สิงคโปร์นั้นจะขยายตัว 0.3% ค่ะและเมื่อเทียบเป็นรายปีนะคะตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 2 ขยายตัว 0.7% ซึ่งก็ดีกว่าไตรมาสที่ 1 ที่มีการขยายตัว 0.4% แล้วก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเอาไว้นะคะว่าจะขยายตัว 0.6% ค่ะส่วนทั้งปีนี้นะคะ 2566 รัฐบาลสิงคโปร์คาดการณ์ค่ะว่า GDP นั้นจะขยายตัวราว 0.5 ถึง 2.5% ขณะที่ภาคการผลิตนะคะซึ่งสิงคโปร์นั้นต้องพึ่งพาการส่งออกหดตัวลงไป 7.5% ในไตรมาสที่ 2 เมื่อเทียบเป็นรายปีขณะที่ภาคบริการซึ่งก็ต้องพึ่งพาอุปสงค์ในประเทศดีดตัวขึ้นมาได้ 3% แล้วอุตสาหกรรมการก่อสร้างมีการขยายตัวไป 6.6% ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะอุปสงค์ในตลาดต่างประเทศมีแนวโน้มที่จะอ่อนแอลงในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้และคาดว่าภาพรวมนั้นจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสิงคโปร์ด้วยค่ะ ถือว่าเรายังคงต้องจับตากันต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพรวมทั้งจีนสหรัฐหรือแม้กระทั่งในอาเซียนของเราสังเกตว่าเราผ่านครึ่งปีมาเพียงแค่ไม่กี่วันแต่ว่าการปรับลดหรือว่าการปรับเป้าต่างๆนั้นก็เกิดขึ้นในทุกภาคส่วนเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดมาดูบรรยากาศการจัดงาน Money and Banking Award กันค่ะ ช่วงนี้พาทุกท่านมาติดตามบรรยากาศงานใหญ่แห่งปีกันค่ะ พูดถึงรางวัลนี้เลยนะคะ การจัดพิธีมอบรางวัล Money and Banking Award 2023 นะคะ โดยวารสารการเงินธนาคารค่ะ โดยทางคุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์ประธานบรรณาธิการวารสารการเงินธนาคาร จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2023 นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศนะคะ ที่วารสารการเงินธนาคารจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 แล้วค่ะ มอบให้กับผู้บริหาร ธนาคารสถาบันการเงิน รวมไปถึงองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ และบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ที่มีผลประกอบการยอดเยี่ยมนะคะ โดยงานนี้มีดร.เศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลค่ะ เราเก็บภาพบรรยากาศการประกาศรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2023 มาฝากกัน หลากหลายรางวัลไฮไลท์ติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
รางวัลนักการเงินแห่งปี 2565 Financier of the Year 2022 เป็นรางวัลที่มอบให้กับนายธนาคารและนักการเงินที่มีผลงานโดดเด่น มีวิสัยทัศน์กว้างไกล พัฒนาองค์กรให้เจริญก้าวหน้า มีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ และทำคุณประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ซึ่งผู้บริหารที่ได้รับรางวัลได้แก่
มาลุ้นไปพร้อมกันนะฮะ Financier of the Year ครับ ได้แก่ คุณวิทัยรัตนากรครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินครับ ขอเรียนเชิญคุณวิทัยนะครับ ขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลครับ เราไปกันต่อครับที่รางวัลใหญ่ถัดไปคือรางวัลธนาคารแห่งปี 2566 Bank of the Year 2023 เป็นรางวัลที่มอบให้กับธนาคารที่มีผลประกอบการรวมยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปี
ธนาคารที่ได้รับรางวัลธนาคารแห่งปี 2566 Bank of the Year 2023 ได้แก่
ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับ ขอเรียนเชิญคุณกฤษจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลครับ ไปกันต่อครับที่อีกหนึ่งรางวัลใหญ่ของเรา รางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2566 Best Retail Bank of the Year 2023 ซึ่งธนาคารที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่
ธนาคารออมสิน ขอเรียนเชิญคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลค่ะ
รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปีในตลาดหลักทรัพย์ MAI บริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่ บริษัท Exotic Food จำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญคุณจิติพรจันทรัตน์กรรมการผู้จัดการขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ยินดีกับ XO ด้วยนะครับ
ไปกันต่อนะคะที่รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่
บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญคุณสมฤดีชัยมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลนะครับ
และมาถึงรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2023 ในสาขาบริษัทหลักทรัพย์ยอดเยี่ยมแห่งปี 2566 Best Security Company of the Year 2023 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับบริษัทหลักทรัพย์ ที่มีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมในรอบปี ซึ่งบริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่
บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนครับ เรียนเชิญคุณนิติตันติกุลานันท์ประธานกรรมการบริหารขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีกับทุกท่านและทุกองค์กรนะคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ Money and Banking Award 2023 นะคะโดยวารสารการเงินธนาคารค่ะจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 16 แล้วนะคะช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของภาษีตัวใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องของการจัดเก็บภาษีตัวใหม่กันบ้างค่ะคุณผู้ชมจำเรื่องภาษีความหวานได้ใช่ไหมคะที่เพิ่งเริ่มเก็บกันไปประมาณเมษายนที่ผ่านมาล่าสุดตัวใหม่มาแล้วค่ะภาษีความเค็มนะคะซึ่งทางกรมสรรพสามิตบอกว่าจะจัดเป็นแพ็กเกจร่วมกับภาษีบุหรี่ไฟฟ้าค่ะส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะโดยนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิตค่ะท่านบอกว่ากรมมีแผนที่จะเสนอแพ็กเกจภาษีต่อรัฐบาลใหม่เช่นภาษีความเค็มเพื่อดูแลสุขภาพประชาชนเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคาสินค้านะคะเช่นเดียวกับภาษีความหวานที่มีการจัดเก็บไปแล้วนั่นเองค่ะทำให้ราคาสินค้าลดลงและผู้ผลิตเองก็มีการปรับสูตรสินค้ารวมถึงภาษีบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะที่ยังคงติดขัดข้อกฎหมายกรมศุลกากรห้ามนำเข้าและกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งตรงนี้ค่ะต้องรอดูนโยบายในภาพใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุขก่อนหากเรื่องนี้รัฐบาลเห็นชอบก็พร้อมนำเข้าพิกัดภาษีสรรพสามิตทันทีพร้อมกันนี้นะคะจะมีการเสนอให้ลดจัดเก็บภาษีแบตเตอรี่ซึ่งปัจจุบันนี้เก็บในอัตรา 8% แต่หากผู้ผลิตสามารถคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและทำระบบติดตามรถ tracking ก็จะลดภาษีให้รวมทั้งภาษีสรรพสามิตน้ำมันสำหรับเครื่องบินไอพ่นหรือว่าน้ำมันเจ็ตนะคะที่เริ่มกลับมาจัดเก็บอัตราเดิมตั้งแต่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาจากที่มีการลดภาษีให้ในช่วงของโควิด -19 นะคะเนื่องจากช่วงนั้นคนไม่ค่อยเดินทางกันก็เตรียมลดภาษีน้ำมันไบโอเจ็ตซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการกำหนดเงื่อนไขปริมาณการใช้ซึ่งจากข้อมูลขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ICAO นะคะระบุว่าบางสายการบินเริ่มมีการใช้ไบโอเจ็ตในสัดส่วน 100% ไปแล้วค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของ Mobile Banking กันบ้างค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่ามันทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น จะโอนจะจ่ายจะถอน แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคุณผู้ชมคะมีข่าวที่น่าสนใจมาฝากกัน เพราะว่านอกจากจะใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงินแล้ว เราจะได้ลุ้นรับของรางวัลด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะแบงก์กรุงเทพชวนทุกท่านร่วมกันทำธุรกรรมผ่าน Mobile Banking นะคะแลกรับรางวัลมากมายเลยค่ะ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ชวนทุกท่านนะคะมาร่วมสนุกแลกรับรางวัลค่ะกับ Mobile Banking มากกว่าแอปคู่ใจ ให้คุณจัดการทุกเรื่องเงินได้อย่างสบายๆนะคะ ตามคอนเซปต์ก็คือ ง่ายครบจบในแอปเดียว ล่าสุดก็มีการออกแคมเปญค่ะ รีบล่า รีบแลก S3 นะคะ เพื่อเชิญชวนลูกค้ามาใช้งาน และทำธุรกรรมผ่านแอปกันอย่างต่อเนื่อง พร้อมสะสมคะแนนเพื่อแลกรับรางวัล จากภารกิจพิชิตใจน้องจุดฉลามวาฬ พี่ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเล ตัวแทนธนาคารนะคะที่เหมือนกับเป็นเพื่อนคู่คิด ที่คอยส่งมอบความสุข และช่วยดูแลเรื่องเงินอยู่เสมอค่ะ แคมเปญรีบล่า รีบแลก S3 ลูกค้าเพียงเข้ามาทำภารกิจต่างๆ ใน Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจ การทำธุรกรรมต่างๆ ครบตามกำหนดค่ะ อย่างเช่น เติมเงินมือถือ Easy Pass จ่ายบิล โอนเงิน รวมถึงภารกิจเช็คอิน เล่นเกมผจญภัยใต้ทะเล และตอบคำถามทุกภารกิจที่ทำสำเร็จนะคะก็จะได้รับแพลงก์ตอนอาหารของน้องจุดเป็นรางวัลตอบแทนค่ะ ซึ่งอาหารหรือรางวัลที่ว่านี้สะสมไว้เลยนะคะ สามารถแลกรางวัลโดนใจค่ะ อาทิเช่น พันแพลงก์ตอนแลกรับคูปองส่วนลด 7-Eleven หรือว่า Starbucks e คูปองมูลค่า 100 บาทเลยนะคะ หรือจะเป็น 500 แพลงก์ตอนแลกรับโค้ดวิวพรีเมียม 2 เดือน หรือว่าโค้ดส่วนลด Shopee 50 บาทเลยค่ะ และพิเศษกว่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพ มีสิทธิ์รับแพลงก์ตอนเพิ่มอีกสูงสุดถึง 600 แพลงก์ตอนเลยค่ะ เมื่อท่านทำรายการโอนเงินครบตามที่กำหนด นอกจากนี้ลูกค้ารายใหม่ที่เพิ่งสมัครบริการ Mobile Banking และโอนเงินภายในเวลา 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มของวันที่เข้าใช้งานครั้งแรก รับฟรีไปเลยนะคะ คูปองส่วนลด 7-Eleven 100 บาทค่ะ สามารถร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะคะ ผ่านทางแอป Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ รีบล่า รีบแลกผ่านแคมเปญนี้โดยการทำภารกิจต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือนเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิ้นปีนะคะ 31 ธันวาคม 2566 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารและความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันในคืนวันศุกร์แบบนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตาม พบกันอีกครั้งในวันจันทร์นะคะ วันนี้ดิฉันที่กำพรและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ